สวัสดีแล้วก็บ๊ายบายไงสวัสดีค่ะบ๊ายบาย มา
อ๋อ
ยายไม่ยายออกไปใช่ไหม ยายออกไปก็ได้ มาก็ได้ ไหนแผลตรงไหนลูก ไหน แผลอยู่ตรงไหน แผลอยู่ตรงไหน เดี๋ยว คุณหมอติดให้นะ หนูไม่สบาย หนูฉีดยาแล้วติดหน่อย ติดตรงนี้นะ เอ้ย ข้างนี้ด้วยเหรอ ข้างนี้นะ ข้างนี้นะคะ เอาข้างนี้ด้วยนะคะหรือว่าติดตรงนี้ ติดตรงนี้ไหม เรียกยายแตนก่อน
เจน
ว้ายยายแตน
ยาย
ยายตรงไหนตรงนี้เหรอลูกตรงนี้เหรอคะ ตรงนี้ใช่ไหม เอาตรงไหน นี่นะ หมดแล้ว
ไหม
เอาไหม น้องเพชรก็มาที่ลูกน้องเพชรเอาตะกร้ามาให้ยายเอาให้ ตะกร้ามาตรงนี้ไหม อิ่มทุกอย่างแล้ว อาบน้ำสระผมนะคะ ดูผมหน้าม้าหนูนะคะ เอา เย้ ติดยาย โอ้ยายบีเพิ่งถูเอาอีกแล้ว ยายบีเพิ่งเช็ดกระจกอีหล่าไปเช็ดกระจกยายบีอีกแล้ว อย่าไปใส่มันเหนียว ยายบีเอ้ยมาด่าคนนะยายบี คนมาเล่นกระจกไล่อีกแล้ว เอาผ้ามาเช็ดมือน้องนี่ลูกเอามาเช็ดมือน้องเร็ว พี่พลอย เช็ดมือน้องเลย <laughs> อยู่ตรงไหนยาย ตรงแผลนี่ยายปวดตรงนี้ ยายปวดตรงนี้นี่ ปวดตรงนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อนลูก น้องเพชรขอบคุณค่ะก่อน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 ไหนไหนไหน ไหนน้องเพชรไหว้สวยๆสิลูกน้องเพชรเอามือประกบกันสวยๆเอามือสวยๆนี่ทำอย่างนี้ทำแล้วนะอ่ะสวยๆขอบคุณค่ะก้มหัวด้วยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ ไหน น้องเพชรน้องพลอย พี่พลอยน้องเพชร ว้าว นี่ไงแผลหนูเนี่ย ติดแผล